ดีค่ะพี่น้อง <coughs> พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะ มาแต่นามาพ้อสภาพแบบนี้เป็นตาเหลือใจบ่พี่น้องยะ ผักเฮากำลังสิงามพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งสภาพดูพี่น้อง เบิ่งเอาบ่ได้เลย หมดกำลังใจเลยจ้ะ ท้อแท้บ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งดู ไก่ปีนข้ามกำแพงมา บ้านเฮาก็มีกำแพงเด้พี่น้อง แต่ว่าไก่เฮือนอื่นเพิ่นปีนกำแพงมา มาเคลียร์เบิ่งดูพี่น้อง มุ่นให้มุ่นดีมุ่นอาญะเลยจ้ะ หมดกำลังใจหมดจ้ะพี่น้อง นี่กระถางหนึ่ง ผักเฮากำลังสิงามเด้จ้ะ นี่กระถางหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ มุ่นหันบ่มุ่นหมด นี่กระถางหนึ่ง นี่กระถางนี่มันแย่แล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะ มุ่นอาญะเลย เป็นตาเหลือใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดปากบ่ออกเลยนะจ้ะ เจ้าของผักปากบ่ออกเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ มุ่นมุ่นกำลังสิงามขาดกิดขาดเคิง เบิ่งแหน่ จะเฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องนี่ มาเมื่อยๆ เมื่อยตื่มเลยนะจ้ะนี่ จ้า เขาสิเฮ็ดจั่งใดเบิ่งดู อยู่ใต้ดินพุ้น มันสิขึ้นให้บ่ล่ะพี่น้องนี่ เบิ่งดู กำลังสิงามพี่น้องเอ้ยนี่ หัวแต่ใส่ปุ๋ยแล้ว เฮาก็หัวแต่แต่ง เบิ่งติล่ะจ้ะนี่ เบิ่งดู โอ้ย หมดคำสิเว้าเลยเนาะจ้ะนี่เนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิดแนวเว้าเลยนะ มุ่นอะญะ ไก่นี่ก็เป็นตาซัง อยากฆ่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จะแม่นอยากฆ่าคักเด้อ เป็นแนวนี้ มุ่นหมด เฮาก็แยงเช้าแยงแลงอยู่ของเฮา กำลังสิงาม แยงแล้วแยงอีก คันแม่นใส่กระถางนี่แฮ่งสิราบคาบคักนี่จ้ะ อันนี้หันบ่อันนั่น ผักอันนี้เฮาก็กำลังสิงามพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ยังวะ สูนแฮงพี่น้อง สูน สูน สูนหลายพี่น้อง สูนหลาย สูนให้ไก่ เบิ่งดู อันนี้คือกัน เบิ่ง โอ้ยเนาะ เว้ามาอยากฆ่าเด้พี่น้องเอ้ย สมาสูนแฮงแท้เนาะ เบิ่งแหน่ มุ่นอาญะอีหยิหมด โอ้ย บ่อยากเว้า เว้าแล้วมันของขึ้นพี่น้อง มันสูน เบิ่งดูนั่น สิเฮ็ดจั่งใด จ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ มันสูนพี่น้อง พามาเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ สูนแฮง จะฮ้าย จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า หวัดดีค่ะ